สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับนะลินปันเดี๋ยวไอ้ลินไอ้ปันก่อน ก็โกเจนนะครับ ก็อยู่ที่ ลานโกบาวแมงกะพรุนนะครับ วันนี้ก็ โกบาวจัดเมนูแมงกะพรุนดองน้ำปลานะครับ นี่แมงกะพรุนดองน้ำปลาครับ เดี๋ยวไอ้เล่ไกลๆนิด เล่ไกลๆแมงกะพรุนดองน้ำปลานะครับ นี่ก็น้ำจิ้มนะครับกะพรุนดีๆนะครับ กรอบ หวานเนื้อไม่เล็กนะครับนี่มันอยู่ที่การกระบวนการผลิตด้วยนะครับ น้ำมักนะครับที่มีเกลือโซดาเดี๋ยวบอกสูตรโกเจนรู้สูตรแล้วนะครับเดี๋ยวคอยลังไม่นะ <laughs> หลักตามแล้ว กงโกบาวไม่เหมือนเตือนครับที่เคย ชิมเคยกินมานะครับแต่วันนี้โกเจนจัดการให้ดูนะครับ แมงกะพรุนโกบ่าวพร้อมทาน
นี่
เป็นลูกจีนแล้วอันนี้ใจเกียบ เอาแบบว่าน้ำปลาก่อนไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ดีครับ โอ้ยกรอบ กรอบกรึบเลยครับ ส้มกำลังมือครับ ต้องซ้ำต้องซ้ำ ซ้ำแบบนี้ ใส่จอนเลยหน้าหน้าเลย หน้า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  ปลา โอ้ยหน้าจริงปูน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  <laughs> ปูนปูน แล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็ พริกสดหรือพริกแห้งครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมไม่รู้ มุมนี้มามุมนี้ น้ำจิ้มครับปูนปูน ลาดไปเยอะๆเยิ้มๆครับ เยอะๆเยิ้มๆครับ มาใกล้ๆครับ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม โกเจนนะครับไม่ใช่พี่เนวินพี่มาวิน <laughs> เอ้าลุยครับ จัดครับ เราจะกว่า สดชื่น ให้ดาวท้องฟ้า เรื่องไปแล้ว รอดถึงวัน ขอบคุณซึ่งดีๆนะครับเด็กเบาจากต้นไม้ อย่าลืมนะครับเราต้องการแมงกะพรุนอยู่ดีแบบนี้นะครับในการทานนะครับ ตั้งโกบาวได้ครับเบอร์โต้เดี๋ยวไปโกเจน คอมเมนต์ไว้ข้างล่างไว้ให้นะครับ ส่วนตรัง กระบี่ ภูเก็ต แล้วก็ที่สำคัญครับสตูลครับโซนนี้ครับ แมงกะพรุนอันดามันสุดยอดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับขอบคุณคุณน้องบ่าวกันครับเมนูนี้สุดยอด